เตรียมที่ดินราคา สามร้อย ล้านที่สมุยเพื่อการขายนะครับ ใครอยากเป็นนายหน้าเนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้เลย
ผมผม
เออไม่ไม่คุณเป็นช่างกล้องไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือครอบครัวของผมเป็นคนสมุยนะครับ แล้วตอนนี้เราจะปล่อยที่ดินพื้นที่ใหญ่ที่สุดระหว่างตำบลแม่น้ำกับเฉวงนะครับ เดี๋ยวเราจะบินไปสมุยเพื่อการปรับแต่งที่ดินเช็คสภาพที่ดินเตรียมการขาย
So you'll have mountain views and sea views.
ที่นี่มีทำเลแบบดีมาก
Loads of potential for either a condo or some kind of mid to high end residential community.
ลดให้ ยี่สิบสอง ล้าน เอาว่าเอาว่าเอาว่า
กันทีหลัง
ลดได้ ยี่สิบสอง ล้านเนาะ
ต้นต้นพาผมเข้าเล้าเนี่ยดิ
โอเค อ่ะ โอเค มีคน happy ได้เข้าแล้วแล้วนะครับผม พื้นที่ของครอบครัวผมเนี่ยใหญ่ประมาณ สิบเจ็ด ไร่ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ติดถนนใหญ่อยู่ด้านเหนือของเกาะสมุย พื้นที่แปลงเนี้ยมันจะยาวสูงขึ้นไปบนเขาเลย ดังนั้นผมก็ได้ให้สถาปนิกบินมาจากเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาวินิจฉัยว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างบนที่ดินเผื่อว่านักลงทุนเจ้าไหนเขาอาจจะไม่ได้อยากได้แค่ที่ดิน แต่อยากมีแผนเลยว่าถ้าลงทุนไปจะสร้างวิลล่าได้กี่หลังจะมี sea view แล้วจะคืนทุนเท่าไหร่ภายในกี่ปีดังนั้นนี่ก็คือ mission ของวันนี้ครับผมไม่ใช่การกิน ไม่ใช่การกินอาหารในเลาส์นะครับผม
เติมพลังครับ
เติมพลังเติมพลังเติมพลัง คือตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงยี่สิบนะครับเดี๋ยวดูว่าจากสนามบินไปถึงที่ดินใช้เวลากี่นาที แล้วเราก็ถึงที่ดินแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจากสนามบินซึ่งข้อดีของที่ดินผืนนี้นะครับก็คือว่ามันเริ่มจากถนนใหญ่ แล้วก็ขึ้นไปบนภูเขา สามารถสร้างได้ทั้งโรงแรม ทั้งอพาร์ตเมนต์ได้หมดเลย ซึ่งพอผมมาสมุยคราวนี้ก็คือไม่เสียเที่ยวแน่ พาคนสำคัญสำคัญมาหลายคนมากเลยนะครับ คือ หนึ่ง เรามีทีม development นะครับจาก Tula Agency มาจากเชียงใหม่ เดี๋ยวเขาจะช่วยดูเรื่องดีไซน์ เพราะว่าเขาจะมีสถาปนิกด้วย
So for finding prime land in Koh Samui twenty twenty-five, where you've got uh, seventeen rai, where you've got all the regulations come into play.
Yeah.
We can build a condo, we can build a hotel, we can build service apartments.
Yeah.
Um, so it's great for us from a design perspective.
Yeah.
Not over this building, can we go more?
เดี๋ยวเรามองทางขวานิดนึงได้ไหม
Yeah.
ตอนนี้ความสูง สิบ เมตรนะครับ
We want to keep the nature and keep it green, keep it environmentally friendly. We use a lot of environment. It's about creating a, a beautiful house in the nature. So you'll have mountain views and sea view. But you're in this in this area which is close to Bophut, sunset. It's really nice. I really, really like it.
สองก็คือเราจะมีคนมาจาก Lasudi ซึ่งก็คือบริษัทเอเจนต์ขายที่ดิน
You're in Bophut, which is one of the, say, prime areas to be in. Um, I think this has loads of potential for either a condo or some kind of mid to high end residential community.
คนที่สามนะครับก็คือเพื่อนผมที่เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่แคนาดา แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่สมุยแล้ว อยากรู้ว่านักลงทุนเขาคิดยังไงเกี่ยวกับที่ดินของผม
ที่แถวนี้ก็คือสวยมากค่ะ แต่ถ้าให้ friend discount ได้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ off เดี๋ยวเราก็จะซื้อค่ะ <laughs> ลดให้เยอะๆนะคะ
เออเดี๋ยวลดลดให้ลดให้ยี่สิบสอง ล้านเอาว่าเอาว่า
ค่อยคุยกันทีหลัง
ลดได้ยี่สิบสอง ล้านเนาะ
โอเค
แล้วนอกจากนั้นเราก็มีทีมที่มาถางหญ้าแล้วก็ทำ survey ด้วยนี่คือแผนที่จากดาวเทียม
เขาคร่าวไหมผมเนี่ยทั้งหมดนี้เลย
ที่ดินของครอบครัวผมนะครับประกอบไปด้วย สามโฉนด ซึ่งรวมกันแล้วประมาณ สิบเจ็ด ไร่ วันนี้ต้องการให้พี่วัดความชันของเนิน เราจะได้รู้ว่า slope มันเป็นยังไง ถ้าสร้างวิลล่าหลาย ๆ หลังแล้วทำยังไง ให้ทุกหลังได้เห็นวิวทะเลครับ
ที่นี่มีทำเลแบบดีมากติดถนนติด downtown สมุยที่แพงมาก
จริง ๆ เรายังไม่ได้ไปดูทะเลเลยว่ามันสวยขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเราจะหาทางเลาะไป
ใช่ จะเดินไปเลยปะ
ได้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  ตอนนี้เราก็อยู่บนชายหาดนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าที่ดินสวยไหม
สวยมาก
อืมตรงนั้นเลย เห็นเกาะพะงันด้วยด้านนู้นเนาะเอ่อแต่คนที่ enjoy ตอนนี้มาก ๆ ก็คือ ยังอยู่ใน Lounge Bangkok Airways นี่ข้าวต้มมาจากไหนครับข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมาจากเล้าบางกอกแอร์เวย์ครับ
ใครอยากเป็นนายหน้าใช่ไหมครับ ก็สามารถ Comment ไว้ด้านล่างในวิดีโอนี้ แล้วก็ติดต่อผมมาใน bio ในเพจผมนะครับผม